อ่ะ
สวัสดีครับ
ขายออกมันเกี่ยวไม่ได้
คลิปนี้อยู่กับพี่เบียร์ ใช่พี่เบียร์ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เบียร์อะไร
ไหน
พี่เบียร์อะไร
เบียร์รถเกี่ยว เบียร์รถเกี่ยว หลังจาก
โหกิจการรุ่งเรือง
ก็
มารอบที่แล้วไอ้หนุ่ม คันเดียว มารอบนี้รถเกี่ยวเต็มบ้านเลย
ธรรมดา
อันนี้เนาะคันพรที่
ครับครับใช่ครับ ที่เคยเห็นจากคลิปที่แล้วนั่นแหละ ลำนี้แหละ
มือหายแล้วเหรอ
หายแล้วหายแล้วครับ
ไหนดูหน่อย
แต่มันก็งอหน่อยอยู่
ที่ว่าโดนไปเรื่อยเหรอ
ไม่ไอ้มุลี่หนีบ
อ๋อ
มุลี่ไอ้รถเครื่องสูบน้ำหนีบ มันหายแล้ว
หายแล้ว
จากอันนี้ตั้งแต่ตอนที่เห็นคลิปที่แล้วมันอยู่ที่โรงกลึง
เห็นที่ว่าช่างนัดมาถอดเครื่องไปเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่ตอนนี้เครื่องคือ
คันนี้ ที่ว่าอยู่ในโรงกลึงเนาะ
ใช่ครับลำนี้แหละตอนนี้มันอยู่ในสภาพที่ ใช้งานได้เต็ม 100% แล้ว
นอนกินแบบ
แต่ว่าเราก็จะยังขายอยู่แต่ว่า
ขายเหรอ
ขายครับ
รอบที่แล้วพี่เปิดเท่าไหร่
ผมก็เปิดราคา65แต่รอบนี้ผมเปิดไม่ขนาดนั้นหรอก
65
รอบนี้ผมเปิดแค่
40
49ต่อรอง
49 30ไป
ไหน
เนี่ย
30โอ้ย30ก็ขาดทุนตายดิแค่เครื่องก็ ช่างนัดถอดไปก็หมดไปตั้งโทรไปหาช่างนัดได้หมด 80,000 เนี่ยเครื่องเนี่ย
โอ้ แล้วซ่อมเครื่องเสร็จไปเกี่ยวมาฤดูหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่ก็
ได้กี่ไร่ครับ
คันนี้เหรอ
คันนี้
คันนี้ได้ เกือบ500ไร่คันนี้นะ
500ไร่
ประมาณนั้น
นาปีเนาะ
ครับครับนาปีครับ
ข้าวเบาหรือว่าข้าวหนักพี่
รวม
รวมกัน
ครับรวมทั้งสองรวมทั้งข้าวเบาข้าวหนัก
เอาแล้วสองคันนี้ล่ะที่ว่ามาใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ก็ลงนาปีด้วยเหรอ
ลง
ก็คือลง3คันเลย
ใช่ครับ
ได้กี่ไร่ทั้ง3คัน
3คันนี้ได้2คันนั้นมันได้ คันละ คันนี้ได้700กว่า
คันนี้อะไรไอ้หนุ่มเหรอ
ครับไอ้หนุ่มนี่ได้700กว่าสักนั้นได้600กว่า600กว่าไม่ถึง 2,000 อ่ะ
1,800
ก็ประมาณนั้นแหละครับรถมันเยอะ โอ้
สามคันได้1,800
เหนือ ครับเหนือก็ท่วมเอาใช่ไหมล่ะเหนือก็ท่วมกลางก็หมดไม่มีข้าวขึ้นมาหมด
พี่ ตอนที่ผมเห็นน่ะเกี่ยวหรือยัง
มา เกี่ยวมาแล้วเกี่ยวนาปังมาแล้วเกี่ยวนาปังแล้วนะมาจอดทำนั่นน่ะ
รอบที่แล้วเกี่ยว เกี่ยวแค่ เกี่ยวนาปรางเสร็จก็ไปทำเครื่อง
ใช่ก็มาทำเครื่องก็มาจอดทำกาดทำอะไรทำซองล้อนำทำอะไรใหม่ เก็บอุปกรณ์เก็บคือเราก็กะว่าจะเอาใช้นาปีไง ก็ซ่อมเหมือน
อ๋อก็คือ
เราซ่อมรถใช้นั่นแหละเราไม่ได้ซ่อมรถแบบทำลวกๆขาย
แล้วนาปรางเกี่ยวมากี่ไร่อะ
นาปังเหรอ
ครับก่อนนาปีใช่ไหม
นาปัง ได้ประมาณ200ไร่มานั่นแหละ
200 ไร่
ครับ
ก็เท่ากับว่าใช้งานไปแล้ว700 ไร่
ไม่
หรือเปล่า
ตอนนั้นยังไม่ได้ทำเครื่องนะ
อ๋อ
ตอนนั้นยังไม่ได้ทำเครื่อง
ก็คือซื้อมาแล้วก็ลงเลย
ตอนนั้น ใช่ตอนนั้นยังไม่ได้แกะปองฟางยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้ทำใบเกลียวใหม่เลยอันนี้ใบเกลียวใหม่รอบคันเลย พวกใบกรุงใบ
กาดพวกซองล้อนำเนาะตอนนั้น
ใช่
ที่เราเห็นที่โรงกลึง
ใช่
แล้วก็นี่ใหม่
ใช่ปองฟางใหม่ตัดปองฟางใหม่
เครื่องทำมาใหม่
ซีรงซีรอบใหม่ใบพัดฟางใหม่
ฟิตเครื่องใหม่
ท้องฟางใหม่
จากช่างนัดดีเซล
ซีรอบใหม่ท้องฟางใหม่
ซีรอบก็ตู้โนดเนาะ
ครับ ตู้ไม่ได้ทำแค่ตู้ผมไม่ได้ทำแค่เปลี่ยนน้ำ ผมไม่ได้เปลี่ยนน้ำแค่นั้นแหละ
ตอนนั้น อันนี้มันอยู่โรงกลึงเนาะ
ใช่
แล้วก็ไอ้นมสีน้ำเงินอยู่ที่นี่ที่เรามารีวิวขาย
ใช่ ใช่
ตอนนั้นเราเปิดไปเท่าไหร่ไอ้นม
อันไหน คันไหน แล้วเปิดไป50
50เหรอ
แล้วเปิดไป50ลำนี้ก็เปิด49ต่อรองถ้าชอบก็
เอา 49ต่อรองนะครับคันนี้
ถ้าชอบก็มาต่อ
โทรมาเลย
โทรมาได้หมายเลขโทรศัพท์ครับ
โทรมาหาพี่เลยเนาะ ไม่ต้องผ่านผมนะ
ก็แล้วแต่ยังไงก็ได้
ผมขี้เกียจวิ่งมามันไกล
โทรถ้าบอกว่าสายหมูเห่าอ่ะผมมีค่าแนะนำให้ผมไม่ได้ซีเรียสหรอกเรื่อง ผม
บอกว่าดูมาจากหมูเห่า
ใช่
ได้ราคาพิเศษไปอีก
บอกมาเลย
พรกินรี
ยังมีคนโทรมาถามไอ้หนุ่มลำนั้นอยู่นะผมบอกว่าพี่ดูคลิปแต่เมื่อไหร่ ผมดูมาเมื่อกี้นี่เขาบอก
ดูเมื่อวาน
พี่อ่านวันที่ด้วยผมบอก
เขาไม่ดูวันที่เหรอ
พี่ดูวันที่ด้วยเหรอโทรมาจากสุโขทัย
ลองได้ไหมพี่
สตาร์ทเครื่องได้
มีแบตอยู่ไหม
มี
หรือว่าต้องใส่
ในห้องแต่มันก็เดี๋ยว ผมหาประแจก่อน
ลองเลยเขาจะได้มาดู49ต่อรอง แล้วมีปัญหาอะไรไหมต้องไปเก็บอะไรอีกไหมคันนี้
ก็ ลำนี้เหรอเอาตรงๆเลย ไปอัดโซ่ใหม่ถ้าไม่อัดก็กลับบูธก็ได้
โซ่
ครับ
แทร็ก
ครับ
ใบสวยเนาะ
ครับกับเช็คลูกเลื่อนนิดหน่อย เช็คลูกเลื่อนเพราะ
แค่นี้เนาะ
ประมาณนั้นแหละเพราะว่าอย่างอื่นอุปกรณ์อย่างอื่นใบกงใบเกลียวอะไรมันดีหมด
ครับ
เนี่ย ใหม่ๆอ่ะผมนั่งล้อมเองเลยนี่
อันนี้พี่ไม่ล้างมั้งอะ
ไหน
ทะเล
มันออกไปมัวแต่ไปขนนู่นก็รถคันนู้นพูดไปเกี่ยวมานะ ไอ้คันสักน่ะ ก็เลย
ดูไปลุยขี้โคลนมาแกไม่ล้างเลย ซื้อกันสนิมมาทาหน่อยไหมเนี่ย
มันไม่เห็นประเจว่ะ
ฮะพี่
ฮะ
ซื้อกันสนิมมาทากระบะหน่อย
ว่าจะทำอยู่
ที่แกทำเสร็จก็ใช้งานเลย ไม่ยอมทาสีทาอะไรให้มันเลย สนิมไอ้หนุ่มไวไฟ ปี2010โอ้ช่วงล่างร้าวแล้วเด็
ไหน
เนี่ยแตกแล้ว
ข้างหน้านะ
ข้างหน้า
มันร้าวตั้งแต่มาจากเขาแล้วผมเย็บไปไม่อยู่ มันไม่ร้าวได้ไงปีเมื่อกี้โอ้โหดินจุดวิ่งออกแสงเนาะไหนแตกที่เดิมใช่ไหม
นู่นนะ
แตกที่เดิมแหละ ผมเย็บแล้วมันไม่อยู่ ลูกเลิกรถไม่ได้ซ่อมอะไรนะเปลี่ยนแต่ลูกเลิกเปลี่ยนทุกวัน
เอาแล้วมันแตกงี้มันจะไม่เบี้ยวอ่ะพี่
ไหน
มันจะไม่
มันง้างเหรอ
นั่นแหละ
ไหน
แล้วนำมันวิ่งไม่ตรงศูนย์
เวลาเราเชื่อมเราก็ขึ้นได้เลย แล้วก็กลับคืน
มันก็จะกิน roller แล้วทีนี้กินโซ่ ขายไป
บอกขายดอก
สร้างช่วงล่างใหม่
ไม่ work เวลาขายต่อมันขายยาก เวลา
ช่วงล่างใหม่นะขายยาก
ถ้า ฮะ
สร้างใหม่แล้วช่วงล่าง
ช่วงล่างเดิมมันช่วงล่างเดิมความเป็น
ขายยากเลย
เดิมๆมันขายตัวของมันเองไงเอาไปตัดต่อปั๊บเวลาคนไปซื้อโอ้รถทำมาแล้ว ไม่อยากได้อีกไม่ชอบอีก
พวกคันนี้สวยเด็สภาพกริบเลย
คันไหน
นี่แหละไอ้หนุ่มเนี่ย
ฮะ
ดูหน้ากากยังไม่แตกเลย
สักนะ
นี่ไอ้หนุ่มอะ เละทั้งคัน เครื่องอะไรอะ เจอะไร เจทูเหรอ
โอ้ยท่า
มอเตอร์ซาวเออร์
ซาวเออร์ทั้งคู่มอเตอร์
ปั๊มแฟด23เอ๊ะนี่เครื่องอะไรพี่
อะไรนะ
เครื่อง
คันไหน
ไอ้หนุ่ม JT2 เหรอ
ฮะ
JT2
JT2 นั่นแหละ J2 Turbo นั่นแหละ
สภาพมันโอเคอยู่เลย
ฮะ
สภาพสวยอยู่ แต่ช่วงล่างร้าวนิดหนึ่ง พี่แกบอกเชื่อมได้ คอก็สวยปากก็สวย เดิมๆ
โอ้เห็นแต่เบอร์ 11เว้ย
โซ่ดูหย่อนๆโซ่หมดหรือเปล่า พี่แกขายไอ้หนุ่มจัมโบ้นะ คันสีน้ำเงินที่อยู่ตรงนี้ครับ ขายเสร็จแล้วก็ไปเอาสองคันนี้มาเนี่ย เอาไอ้หนุ่มคันแดงมาแล้วก็สักพัฒนา ตัวนี้สักพัฒนาสตาร์ เรียกรุ่นอะไร สักก็สวยเด็2014 กระบอกยกปากเดียวครับกระบอกเดียว อันนี้คลายคอนะ ได้สตาร์ทคลายคอ ผมก็ไม่ค่อยชำนาญนะรถสับ
ของสำคัญเลยนั่นน่ะของสำคัญที่ต้องมีนะ อย่าบอกว่ารถตัวเองเก่งแน่ แล้วไม่มีคายคอ ไม่มีรถในโลกไหนที่มันไม่ติดคอหรอก <laughs> ไม่เชื่ออะไรทั้งนั้น ไอ้นานๆติดทีนี่แหละเล่นจด
โอ้เครื่อง JO8C
ลำนั้นเจบัส
J บัส
ครับผม
นี่นะ
ปั๊มลมคู่
ขายไหมพี่อันนี้
ทำไม
ไม่ขายเหรอ
ได้ราคาก็ขาย
ขายเท่าไหร่
ฮะ
เปิดเท่าไหร่
เท่านั้นนะ
สัก
สักอยากได้สัก เปิดสัก79
79
ครับ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
สตาร์มาสเตอร์
สตาร์มาสเตอร์
ครับก่อนจะเป็นอมตะ
ก่อนจะเป็นอมตะ ตัวนี้น่าจะมีฝาเลย เก็บถอดไว้หรือเปล่า
รถใช้งานน้อย
อันนู้นนู่น
เดิมโรงงาน ไม่เดิมแค่เกลียวหน้าแค่นั้นแหละ
เนี่ยฝาครับ
เกลียวหน้าจ้างสิทธิ์
รถสักเขาจะมีฝาครอบเกือบ รอบคันนะ ครอบสายพาน790,000ครับ สนใจมาดู สตาร์มาสเตอร์2014พี่ไอ้นมมีราคาให้ไหม
เดี๋ยว อะไรนะ
ไอ้นมอ่ะ
โอ้ยไอ้หนุ่มให้ผมเอาไปใช้เถอะ ผม เล่นไปเล่นมามันติดใจเกษตรอ่ะ มัน ไม่มีน้ำมัน
เหรอ ไม่เป็นไรหรอกกัน
ฮะ
ต้องสตาร์ทหรอกกัน
มันแยกไม่ขึ้นเลยไม่มีน้ำมัน
โอเคประมาณนี้790,000
จะใช่กัน
ไอ้นม300,000
<laughs>
พร49ต่อรอง นะสนใจก็ติดต่อ
ถ้าขาย ไอ้หนุ่มถ้าขายหนุ่มเท่าไหร่นะถ้าขายหนุ่ม300,000นะผมอ่ะคนแรก ผมไม่ได้นอนบ้านแน่นอนเมียผมไล่ออกจากบ้านเนี่ยรถ เขา
เอาพี่
ฮะ
มาดูได้ที่ไหนอ่ะ
มาดูได้ มาตามเบอร์โทรศัพท์ผมเดี๋ยวผมบอก
อยู่ใน
แต่ว่าโกดังผมอยู่ ตำบลบนครกอำเภอท่าตูมถ้าจะมาหรือยังไงก็
มันออกจากท่าตูมไม่ไกลเนาะ
ออกมาเส้นสุวรรณภูมิครับมาเจอร้านรัดการยางมาถึงร้านรัดการยางก็โทรหาผม
ครับก็ประมาณ
ถ้าลูกค้าคนไหนสะดวกจะมาดู
รถอยู่ที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
ตำบลพลโคกครับมาดูได้ครับ
มาถึงท่าตูมก็โทรหาพี่เบียร์เลย
ใช่ครับ
นะครับ
ได้ครับ
พรกับศักดิ์
ก็ชอบคันไหนก็มาดูผม
คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ
สะดวกคันไหนก็มาดูได้ครับได้ทั้งสองฝั่งแต่ถ้าชอบแล้ว มาต่อรองดู
แล้วพี่ขายเสร็จพี่จะซื้อ
ถ้าชอบนะ
มาคืนอ่ะ
ผมอยากได้รถตีดินนะผมก็พูดอยู่ผมอยากได้รถ
ไม่เอารถเกี่ยวแล้วเหรอ
ก็รถเกี่ยวเล่นแค่สอง
อ๋อ
เล่นแค่สอง
ก็เล่น3แล้วก็ซื้อตีดินอีกหนึ่ง
เฮ้อมันเยอะไป
โอเค
รถเทรลเลอร์ตัวเดียว
อ่ะไปแล้วครับสวัสดีครับ
แต่ว่า ครับผม
โอ้พี่พูด
ฮะ
<laughs> พูดได้ไปเรื่อยๆเนาะ
เออ